สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ motipod.com นะครับ แล้วก็กับสี Lucky Maple นะครับ มาดูในกล่องกันนะครับ เริ่มต้นกันด้วยคู่มือการใช้งานเลยนะครับ หรือว่า manual ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งตัว manual ตัวนี้นะครับมีแถมให้ทุกกล่องเลยนะครับ เรามาดูส่วนต่อไปนะครับ เป็นสายชาร์จ USB Type C นะครับ ตัวชาร์จนี้นะครับก็จะเป็นสายชาร์จเร็วนะครับ แถมมาให้ด้วยนะครับ ต่อมาขยับกันนิดนึงนะครับ มาดูกันที่ตัวเครื่องนะครับ สีแดงนะครับ fade ลงมาเป็นสีส้มแบบนี้นะครับ เราลองดูนะครับ ข้างล่างก็สีส้มไล่ลงมาเลยนะครับ ตรงตัวโลโก้ก็ทำออกมาได้ดีนะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนท้ายของเครื่องนะครับ ก็จะเป็นรูชาร์จ USB Type C นะครับ ด้านบนก็จะเป็นตัวเสียบหัว pod นะครับ ด้านข้างก็เป็นรูลมนะครับ หันมาดูด้านหลังนะครับ สีสวยงามมากนะครับ แต่ไม่มีโลโก้เนาะ แล้วก็ไล่สีพอสะท้อนกับแสงแล้วมันก็สวยงามนะครับ เป็นสีใบเมเปิลเลยนะครับ ส่วนด้านข้างการประกอบเหลี่ยมคมต่างๆ ชัดเจนเหมือนเดิมนะครับ ตามสไตล์ MOTI S LITE เลยนะครับ พอกลับมาดูด้านหน้าอีกทีนึงนะครับ ก็ยังสะท้อนแสงสวยงาม ส่วนตัวนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจหาซื้อได้นะครับที่ motipod.com นะครับ